โอเคนะครับต้อนรับสู่ช่องฉดน.นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเที่ยวอีกแล้ว
ไม่ได้เที่ยว
เราไปไหน
สัมมนา
หนูไปสัมมนาด้วยเหรอ
<laughs> ไปเลี้ยงลูก
ก็คืออุ้มเนี่ยมีไปสัมมนานะครับที่มาเลเซียสัมมนาประมาณ ห้า วัน ก็เลยไปก่อนล่วงหน้าสัก สอง วันในการที่จะพานิต้ากับน้องเบลเนี่ยครับไปเที่ยวที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามคลิปนี้ได้เลย Local กัวลาลัมเปอร์ อันนี้ครับก็คือเราได้มาแล้วสำหรับเรื่องของ
เครื่องลงเครื่องราง
พอดีว่าแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นค้าขาย
โชคลาภค้าขายปกป้องคุ้มครองอะไรเงี้ย
โชคลาภแล้วก็จะมีปกป้อง เลือกไม่ได้หาแบบอันเดียว mix กันไม่ได้
แต่เอาจริงบ้านเห็นข้อดีของการมีไกด์เลยอะคือการสื่อสารที่แบบที่เราฟังไม่รู้เรื่องเลยอะคือศูนย์จริงๆอะ
ใช่ ใช่เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาพูดภาษาจีน
โอเคต่อไปเป็นนี่
นี่ อ้าว
<laughs> นี่
นี่
ซื้อมาจากร้านนี้ค่ะทุกคน
นี่
พี่ไกด์เขาบอกว่ามันคือไข่แบบซุปจีนอะคือกลิ่นมันดีมากอะคือได้กลิ่นตั้งแต่แบบตอนที่อยู่ในร้านไอ้ขายกำไรแล้วอะระหว่างที่เรารอหนูก็เลยปอกไข่ทุกคนมันร้อนมากพอหลังแกะเสร็จแล้วกินนะมันเหมือนไข่พะโล้เลยอะ
อืม คือเหมือนไข่พะโล้ ใช่ไหมตอนแรกอะพี่ได้กลิ่นว่ามันเหมือนไข่พะโล้ถ้ามีมาม่าซื้อใส่ได้เลย
พะโล้นะ อืม
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้ไกด์พาไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่ง
ห้างพาวิเลียน
โอเค อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง
เราย้ายแล้วเราย้ายแล้วเมื่อกี้เราอยู่ที่วัด
เออเราขอ ห้างพาวิเลียนพาวิเลตพาวิเลียนพาวิเลียนอะไรสักอย่างคือไม่ใช่ว่าเราไม่ยอมหาแบบข้อมูลอะแต่คือมันแบบฉุกละหุกมากเลยอะ
พาวิเลียม ก็ไม่ได้หาเออเออ
เออประมาณนั้นแหละก็คือทุกคนหนูไม่ได้หาข้อมูลหนูขอโทษแต่หนูแค่
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยพี่ว่าคนที่มาดูช่องเราเนี่ยเขาก็คงไม่คาดหวัง
เขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าว่าเราไม่มีข้อมูล
ในข้อมูลอยู่แล้วถูกต้องเอาเป็นว่าถ้าผมมาได้ที่ไหนคุณก็มาได้ไม่ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะมาเลย
จริง <laughs> เนี่ยดูดิอะดูดิดูสภาพดิ คนเป็นแม่มันรุงรังขนาดนี้เลยเหรอคือเราห้างอ่ะมันก็คือแบบเนี่ยเป็นห้างแบบ มันก็คือห้างอ่ะมันไม่แตกต่างจากที่ไทยหรืออะไรแต่ที่เรามาห้างเนี้ยเรามีเหตุผลไว้ทุกคนเพื่อไอติมหนึ่งแท่งที่เฟรมหมวยแนะนำบอกว่ามันเป็นไอติมที่แบบอร่อยมากถ้าแบบตายไปแล้วไม่ได้กินอ่ะก็จะเสียใจแบบพูดประมาณเนี้ยเลยอะแล้วเราก็ต้องมาเดินตามหาไอติมเพราะว่า <laughs> มันบอกว่าดีเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไอติมที่เฟรมหมวยแนะนำเนี่ยมันดีจริงไหมไป
ดีจริงไหม
ลุย ตอนแรกก็คือเราจะไปกินหม่าล่า
ใช่ก็คือรอไอกับพี่แบงค์
แต่เอ้ยแต่แต่ทุกคนจะบอกว่าทริปเนี้ยเราไม่ได้มากันแค่สามคนนะ
เรามีมาเพิ่มอีกสองคนพรุ่งนี้
อีก ก็คือ
คุณไอกับคุณแบงค์
ก็จะบินตามมาวันพรุ่งนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปกินหม่าล่ากัน
ครับ
แต่ว่าวันเนี้ยเรากินอันนี้ก่อน ดีอะ รู้แล้ว ว่าห้าวันที่พี่ไปสัมมนาหนูจะอยู่ไง
ได้มาแล้ว
อันนี้ก็คือเมนูอะไรนะคะ อันนี้คือเมนู Green Tea with Taro and Bubble ก็คือชาเขียวกับไข่มุก
อันเนี้ยอร่อยขอให้ชิม
อันนี้เออ อันเนี้ยอร่อย อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อยเลย ชาผสมมะม่วง
ปกติอ่ะไม่ชอบกินชาที่เป็นมะม่วงเพราะมันกลิ่นอ่ะมันจะแรงแต่อันเนี้ยอร่อยมากเมื่อกี้ตอนนี้เขาชิมอ่ะ fresh มากชิมอันนี้ก่อนไหม
อันนี้ก่อนเลย อันนี้เราชิมแล้วไง
เอาล่ะชิมอันนี้อ่ะ
กินอันนี้ก่อนอยากรู้อยากรู้
อันนี้มันเป็นเหมือนมันครีมโยเกิร์ต
ใจเย็นๆลูก ใจเย็น เป็นชารสชาติชา
รสชาติชาออกขมนิดๆไม่หวาน อันนี้สั่งแบบน้ำตาลกลาง
หวานคือปกติ หวานปกติ
ปกติเลยกินช้าๆไต้หวันดีกว่า
ที่เนี่ยกับที่ไต้หวันอันไหนดีกว่ากัน
เห็นไหมมันมันไม่ชัด มันแยกรสชาติมิติออกยากมากเพราะมันไม่ชัด เห็นไหม
มันจะมี feel เหมือนนมคาร์เนชั่น
อ่ามีเหมือนมีนมคาร์เนชั่น
ที่มันมันนมนมแล้วก็มีชาเขียวมาผสมในนมคาร์เนชั่น
ชาเขียวในนมคาร์เนชั่น
แล้วระหว่างที่ดูดนมคาร์เนชั่นและชาเขียว มันก็มีไข่มุก แล้วพอไข่มุกโผล่เข้ามาเสร็จ มันดันไปดูดโดนไอเนี่ยไอมันมันม่วงๆเนี่ย
มันไม่ได้ทำให้ดีขึ้นนะมันคือกินเข้าไปแล้วอะไรวะ
มันงงๆ
อันนี้ไม่ต้องใครมาก็ไปสั่งอันนี้ดีกว่าอันนี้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 
อันเนี้ยอร่อย มันจะออกมันเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ปกติอะเบลเป็นคนชอบกินยูสุใช่ปะเนี่ย feel มันจะประมาณเนี้ย มันกินแล้วมันจะ fresh ๆแล้วก็แบบกระปรี้กระเปร่า
สดชื่นอ่ะกินแล้วสดชื่น อันนี้สดชื่นหรือดีดครับ
อ่ะลองชิมดิ
อ๋อไม่เกี่ยว
<laughs> หนักกว่าเลย
เอออันเนี้ย ผมนึกออกแล้วเคยกินมะม่วงสุกที่มันเปรี้ยวป่ะ
เออเออเออ
มันมันคือมะม่วงพันธุ์เปรี้ยวอ่ะแต่รอจนสุกอ่ะอันเนี้ยชัดหอมอร่อย
อืม อืมอันนี้โอเค
แนะนำ
อันนี้แนะนำอยู่
แนะนำ
เดี๋ยวเราไปหาไอติมเฟรมหมวยไหม
อ่ะ ไม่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 ขอกินเนื้อก่อนได้ไหม
เอออยากกินเนื้อเหมือนกัน
หิวอ่ะเมื่อกี้เห็นโปสเตอร์อันหนึ่ง
หรือว่าเราจะพาไอติมเฟรมเฟรมไปเลย
ไม่เดี๋ยวเราไปกินของคาวแล้วเราพาไปกินไอติมเฟนหมวยดีกว่า
โอเค
โอเคไหม
ได้ลุย
อ่ะไปโอเคนะครับก็เราก็
ตอนนี้เราได้ร้านเนื้อแล้ว
เราก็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 อยู่ในร้านเนื้อแล้ว ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านนี่นี่นี่ชื่อร้าน
นี่ เดมไพร Art of เผื่อใครที่มาเดินห้างพาวิเลียนนะก็แวะมาร้านนี้ได้แต่ไม่ต้องกลัวเราบอกแล้วว่าเราจะพาทุกคนเนี่ยไปลุยสตรีทฟู้ดนะครับเรายังพาไปอยู่นะแต่ไม่ใช่ตอนนี้เก็บท้องไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องตุน
ในเน็ต อืม
เผื่อไปเดินสตรีทฟู้ดหรอก <laughs> กินไม่ได้ขอตุนก่อนตุนของที่กินได้ก่อน